สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของทางด้านนางสาวณัฐฐามหัทธนาหรือว่าโบนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2564 หลังคำผกานักคิดนักเขียนได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook มีเนื้อหาตอนหนึ่งระบุบอกว่านางสาวณัฐฐาไม่เคย เขียน status ว่าการเรียกคนชู3นิ้วว่า3ขีดนั้นไม่ถูกต้องอย่างไรโดยนางสาวณัฐฐาโพสต์ Facebook ระบุว่าตนเคยติงประเด็นนั้นมาก่อนและไม่เคยสนับสนุนการสื่อสารอย่างไม่ให้เกียรติเรื่องนั้นเราเคยติงค่ะไม่เคยสนับสนุนให้ใครสื่อสารอย่างไม่ให้เกียรติกันอยู่แล้วซึ่งเป็นเหตุให้ คุณด่าเราว่าดัดจริตและหิวแสงว่าแต่คุณเคยประณามคนที่ก่ออาชญากรรมกับเราไหมจำได้ว่าเคยนั่งจัดรายการหัวเราะสนุกสนานเรื่องที่ปวินเอาภาพแอบถ่ายไปปล่อยพร้อมกล่าวหาว่าเราถ่ายเองแล้วปล่อยเองเพราะอยากจับผู้ชายและคุณพูดว่าเราจะไปแจ้งความทำไมถ้าเป็นคุณจะถ่ายคลิปที่เด็ดกว่ามาปล่อยเลย การไปออกรายการสื่อช่องใดก็ตามคือโอกาสในการพูดกับประชาชนหน้าจอของสื่อนั้นเมื่อเขาต้องการฟังเราก็พูดให้ฟังที่ผ่านมาหลายคนในฝั่งที่คุณสนับสนุนก็ไปร่วมรายการมาก่อนซึ่งเป็นโอกาสดีที่จะได้รับฟังมุมมองที่แตกต่างกันไม่ใช่ด่าทอสร้างความเกลียดชังไปวันๆนะครับ นี่ฮะหลังจากที่ทางด้านคุณโบณัฐฐามหัทธนานั้นมาออกรายการ นะครับ ของ Top News นะครับก็ เรียกว่าหลายคนนั้นก็ออกมาติติงว่าคุณโบนั้นเปลี่ยนข้างหรือคุณโบนั้นกลายเป็นสลิ่มหรือไม่อย่างไรแต่นี่ฮะคุณโบก็อธิบายนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะไปออกสื่อก็หมายความว่าจะได้พูดในสิ่งที่ตัวเองคิดนั้นให้กับอีกฝั่งหนึ่งฟังซึ่งที่ผ่านมาเราก็ต้องยอมรับว่าคุณโบนั้นมีหลักการ ภายในตัวตนของตัวเองนะครับมีการเคลื่อนไหวเรื่องของประชาธิปไตยอย่างเป็นกระบวนการแต่ว่าก็ไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของบรรดากลุ่มม็อบ3นิ้วเนี่ยนะครับที่ บางเวลานั้นก็ใช้ความรุนแรงและสิ่งสำคัญนั้นคือไปบูลลี่ไปดูถูกนะครับไปกระทำกับบุคคลอื่นที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นการไปเอารายชื่อของผู้พิพากษาพร้อมกับคนในครอบครัวนั้นออกมาแจกจ่ายให้คนนั้นเนี่ยครับสร้างความเกลียดชังกับครอบครัวของผู้พิพากษาแบบนี้คุณโบก็เคยออกมาบอกนะครับว่าการกระทำในลักษณะแบบนี้ไม่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ถูกต้องเราก็จะเห็นว่า คุณโบณัฐฐามหัทธนานั้นก็มักจะออกมาสวนทางกับกลุ่ม3นิ้วนะครับหรือว่าม็อบราษฎรเนี่ยอยู่เป็นประจำจนทำให้เธอนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า เปลี่ยนขั้วเปลี่ยนข้างแต่อันที่จริงนั้นคงไม่ใช่นะครับเธอก็คงยังยึดถืออุดมการณ์เดิมของเธอนั่นก็คือเดินหน้าเรื่องของประชาธิปไตยนะครับแต่ว่านี่แหละคราวนี้ก็ตอกกลับไปยังคำผกานะครับที่มากล่าวหาเธออีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นการตอกหมุดนะฮะกลับลงไปให้กับคนเหล่านั้นได้คิดได้ย้อนกลับว่าที่ผ่านมานั้นคุณเคลื่อนไหวเรื่องของประชาธิปไตยจริงหรือแค่นะครับเพื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่จะสามารถสนับสนุนความคิดของตัวเองก็เท่านั้นเรื่องของประชาธิปไตยเป็นแค่เรื่องของการกล่าวอ้างหรือไม่ครับ